วันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2228 พระองค์ทรงเสด็จทอดพระเนตรการเกิดจันทรุปราคาในช่วงเวลาตีสี่ เหตุการณ์นี้ยืนยันได้ว่าวิชาดาราศาสตร์สมัยใหม่ เกิดขึ้นครั้งแรกบนแผ่นดินสยาม ณ พระที่นั่งไกรสรสีหราช หรือพระตำหนักทะเลชุบศรเมืองลพบุรี วันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2228 สมเด็จพระนารายณ์ทรงรับสั่งให้ราชทูตจากสยามนำโดย ออกพระวิสุทธิสุนทร ออกหลวงกัลยาไมตรี ออกขุนศรีวิสารวาจา และขุนนาง8 คน เลขา4 คน คนรับใช้อื่นๆอีก 20 คน พร้อมราชทูตฝรั่งเศส ออกเดินทางไปเมืองแบรสประเทศฝรั่งเศส ทั้งหมดถึงประเทศฝรั่งเศสในวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2229
เราคิดว่าไอ้ฝรั่งคนนี้มันเริ่มมักใหญ่ใฝ่สูง มันรู้ว่าขุนหลวงนารายณ์ทรงโปรด มันจึงคิดการใหญ่เกินตัว เริ่มทำการที่ไม่น่าไว้วางใจต่อพวกเรา เจ้ามีความเห็นเยี่ยงไร
ข้าเห็นว่าไอ้ฟอลคอนมันริอาจทำการบั่นทอนศาสนา มันจัดการสึกพระภิกษุสามเณรให้มารับใช้บ้านเมือง โดยที่พวกเขาไม่ได้ยินยอม
และโดยเฉพาะเรื่องการค้าที่ไอ้ฟอลคอนมันเอื้อชาวต่างชาติ ทำให้มีชาวต่างชาติอยู่บนแผ่นดินเกินความจำเป็น
ข้าว่ามันวางแผนที่จะขึ้นปกครองอยุธยา โดยใช้พระปีเป็นหุ่นเชิด
ข้าก็คิดเช่นนี้เหมือนกัน เราจึงต้องช่วยกันขัดขวางแผนการของไอ้ฟอลคอน
เมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2230 คณะราชทูตฝรั่งเศสชุดที่2นำโดย ซิมงเดลาลูแบร์และซิมงเซเบเร พร้อมคณะราชทูตจากสยามเดินทางจากเมืองแบรสประเทศฝรั่งเศสถึงราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 27 กันยายน พุท ศักราช 2230 และเข้าเฝ้าถวายพระราชสารณพระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาท สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงมีพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเลื่อนตำแหน่งให้คอนสแตนตินฟอลคอน จากออกพระฤทธิ์กำแหงเป็น ออกยาวิชเยน ในปีพุทธศักราช 2231 สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงออกทอดพระเนตรการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงที่พาดผ่านแม่น้ำกฤษณะในประเทศอินเดีย พม่า จีน ไซบีเรีย ไปสิ้นสุดในทวีปอเมริกา ช่วงเช้าของวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2231 ณ พระที่นั่งไกรสรศรีหราช หรือพระตำหนักทะเลชุบศรเมืองลพบุรี อย่าทำร้ายไอ้เตี้ย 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 กลางเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2331 พระปีถูกสำเร็จโทษ เกิดอะไรขึ้นกับพระปี เกิดอะไรขึ้น กับรัชทายาทผู้อ่อนโยน ใครทำร้ายพระปี ใครทำร้ายแผ่นดิน คราใดที่สมเด็จพระนารายณ์มีความกังวล หรือร้อนพระทัย พระองค์จะทรงนำหลักของพุทธศาสนามาเป็นเครื่องมือที่จะค้นหาความจริงเพื่อสงบจิตภายใน เพราะพระองค์มีความตั้งมั่นกับพุทธศาสนาที่ว่า พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งความรู้ ความจริง อิสระเสรีภาพและสันติภาพ เป็นศาสนาแห่งอเทวนิยม พระองค์ทรงมีศาสนาพุทธเป็นเหตุแห่ง ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พระองค์ทรงเสด็จพร้อมด้วย เจ้าฟ้าศรีสุพรรณ กรมหลวงโยธาทิพย์ และเจ้าฟ้าสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ ณ ตึกพระเจ้าหาว หอพระประจำราชวัง อนุสรณ์สถานแห่งการผลัดแผ่นดิน
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ด้วยความรักอันบริสุทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้า จะดูแลโอบกอด และรักในพระองค์ พระองค์จะปลอดภัย เพียงพระองค์พูดคุยและสารภาพด้วยความจริงใจกับพระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะได้รับพรทั้งหมดที่พระองค์ปรารถนา
ท่านจะให้เราละทิ้งศาสนาที่บรรพบุรุษของเรานับถือมากกว่า 2,000 ปีได้อย่างไร แต่เมื่อใดที่พระผู้เป็นเจ้า ปรารถนาให้เราเปลี่ยนศาสนาแล้ว เราจะยินยอมตามนั้น
เพราะความเหิมเกริมของไอ้ฟอลคอน มันกำลังทำให้แผ่นดินของเราสั่นคลอน ถ้าพระองค์จะไม่ทรงโปรดมันมากเกินไป
เราให้ท่านเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดิน ท่านก็ควรทำหน้าที่ของท่าน
นี่พระองค์ทรงไว้ใจ ทรงรักและให้ความสำคัญกับมันมาก มันจึงจัดการได้ทุกอย่างบนแผ่นดินไง
ทำไมทั้งคู่คิดได้อย่างนี้ เราไม่เคยให้ความสำคัญกับใครมากกว่าคนในแผ่นดิน
พระเพทราชาสั่งให้เข้าพบ
มีเรื่องอะไรสำคัญมากนักหรือ จึงได้เร่งรีบถึงเพียงนี้
เพราะมีเรื่องสำคัญมาก พระเพทถึงรับสั่งให้นำตัวมึงไปนี่ไง เพราะความเหลิงในอำนาจของมึง มักใหญ่ไฟสูง ใครห้ามปรามอย่างไรก็ไม่ฟัง มึงเริ่มยักยอกเงินหลวง โหดเหี้ยมทารุณ หนำซ้ำยังเป็นผู้ชักกองทหารต่างด้าวเข้ามาเพื่อสนับสนุนมึง ในการขึ้นครองราชบัลลังก์ มึงคิดว่ามึงเป็นใคร เกียตู My name is Falcon ออกยาวิชัยเย หรือพระสมุหนายก ผู้ที่อยู่รับใช้ใกล้ชิดสมเด็จพระเจ้ากรุงสยาม ผู้ที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ไมตรีแผ่นดินสยามของพระองค์ให้รุ่งเรือง
มึงกล้าดี มึงคิดการใหญ่ ใหญ่กว่ามึงจะควบคุม ครานี้ ถึงครามึงแล้ว
ได้โปรด อย่างน้อย ให้ข้ ได้กลับไปเห็นหน้าเมียและลูกก่อนสักครั้ง Please
ขอองค์พระบิดาบนสวรรค์ โปรดเมตตาฟอลคอนด้วย อาเมน
ให้ข้าเห็นหน้าลูกสักครั้งได้ไหมมารี Please
ข้าไม่อยากให้เขาเห็นหน้าท่าน ที่อยู่ในสภาพเช่นนี้ ท่านจงไปเถอะ ด้วยพระบารมีของพระองค์ จะช่วยปกป้อง และคุ้มครองพวกเรา
แผ่นดินนี้ แผ่นดินนี้คือบ้านเรา แผ่นดินทองเผ่าทั้งพ้องร่วมยืนหยัดในสยาม ยึดโยงมานมนานสารธรรมรวมกันมากว่าพันปี เพราะ กษัตรามหาราชแห่งแผ่นดิน เป็นชาติของเรา เพราะมิ่ง กษัตริย์ ไทย มหาราช แห่งแผ่นดิน
ด้วยพระปรีชาชาญ ดุจดังพระนารายณ์สี่กร และด้วยพระเมตตาในการมองการไกลของ สมเด็จพระนารายณ์ทั้งทางเศรษฐกิจ การเมือง การปกครอง การศึกษา การศาสนา และการแพทย์แบบตะวันตก ด้วยรูปแบบการปกครองที่เป็นแบบอย่างของความสำเร็จ ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ ได้สืบสานและเป็นแบบอย่างให้กับกษัตริย์พระองค์ต่อมาจวบจนปัจจุบัน ชาวสยามทั่วทั้งแผ่นดิน ร่วมใจน้อมถวายพระสมัญญานามพระองค์ว่า สมเด็จพระนารายณ์มหาราช มหาราชแห่งแผ่นดิน
สมเด็จพระนารายณ์มหาราชด้านยุทธศาสตร์ทรงสร้างเมืองลพบุรี เป็นเมืองที่สองรองรับไว้อีกธานี เมืองลพบุรีจึงมีชื่อเสียงเกรียงไกร หลายชาติเข้ามาสัมพันธไมตรี ที่ลพบุรี มีชาวต่างชาติมากมาย พระราชวังช่างต่างชาติออกแบบไว้ เรื่องลือทั่วไป สวยงามอร่ามตา แผ่นดินทองของสมเด็จพระนารายณ์เหลือไว้ให้อนุชนศึกษา ลพบุรีมีของดีล้ำค่า ช่วยกันรักษาให้อยู่คู่ลพบุรี สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสามารถด้านสัมพันธไมตรี ด้วยความซาบซึ้งตรึงใจชาวลพบุรี จึงจัดให้มีงานแผ่นดิน สมเด็จพระนารายณ์
เสียงปรบมือดังๆครับให้กับการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการเทศบาลเมืองเขาสามยอดในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ 36 จังหวัดลพบุรี นี่คือรอบสุดท้ายท้ายสุดของปีนี้จริงๆนะครับคุณผู้ชมครับโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณหลากหลายท่านเลยทีเดียวทุกท่านที่อยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งลุกไปไหนเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพช่วงท้ายช่วงนี้เราต้องปรบมือด้วยกันยาวๆเลยนะครับ ขอขอบพระคุณครูนายมานพมีจำรัดผู้กำกับบทและกำกับการแสดง ขอขอบพระคุณคุณวรพันธ์เลิศวิริยประภาและคณะทีมงานที่ปรึกษาด้านการจัดการแสดงและดูแลนักแสดงทั้งหมดในครั้งนี้ครับ ออกอีกฝั่งหนึ่ง ขอบพระคุณนักแสดงกิตติมศักดิ์ของเราด้วยนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุเทพมงคลเลิศลบรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตรับบทเป็นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ คุณชุติมาเกิดเอี่ยมจากศูนย์สงครามพิเศษรับบทเป็นกรมหลวงโยธาทิพย์ครับ แพทย์หญิงฉัตรพัฒน์กล่ำนาคนายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลบ้านหมี่รับบทเป็นกรมหลวงโยธาเทพครับ ขอขอบพระคุณคณะนักแสดงจากคณะศาลหัวหน้าส่วนราชการทหารพ่อค้าคหบดีสมาชิกสภาเทศบาลประธานชุมชนรวมทั้งพนักงานเทศบาลคณะครูนักเรียนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลและประชาชนในพื้นที่ตำบลเขาสามยอด ขอขอบพระคุณกำลังพลทหารจากกองพลรบพิเศษที่ 1 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์จากกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 31 รักษาพระองค์และจากศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารที่เข้าร่วมการแสดงบทบาททหารครั้งนี้ทุกนายครับ ขอขอบพระคุณหน่วยงานกองบิน 2 โครงการทหารพันดีจากโรงพยาบาลอานันทมหิดลจากมณฑลทหารบกที่ 13 จากกองพลทหารปืนใหญ่และจากศูนย์สงครามพิเศษครับ ขอบพระคุณมิสเตอร์มาร์คเอฟเฟิร์ตบัตอาจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครับ ขอขอบพระคุณพันเอกสมยศพลเยี่ยมประธานคณะกรรมการชุมชนเขาสามยอดครับ ขอขอบพระคุณนายศรีทองวงธรรมศักดิ์ประ ธานสภาเทศบาลเมืองเขาสามยอดและสมาชิกสภาเทศบาลทั้ง3เขตครับ ขอบพระคุณผู้แทนจากกองพลรบพิเศษที่1จากกองพันทหารจู่โจมและจากกรมรบพิเศษที่3รักษาพระองค์ครับ และในค่ำคืนนี้ขอแนะนำนักแสดงหลักให้ทุกท่านได้ทราบกันในรอบสุดท้ายเพื่อปรบมือดังๆให้กำลังใจนักแสดงของเราเลยนะครับผู้รับบทเป็นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชองค์สมมุติอีกหนึ่งท่านเสียงปรบมือให้กับคุณธปนัททองอ่อนครับ ผู้รับบทเป็นพระเพทราชาเสียงปรบมือให้กับจ่าสิบเอกวัชรินทร์สัจจาจากกองพลทหารปืนใหญ่ ผู้รับบทเป็นหลวงสรศักดิ์เสียงปรบมือให้กับคุณอนันตพลสิงห์ทอง ผู้รับบทเป็นพระปรีเสียงปรบมือให้กับคุณบูรพาคำเขื่อนแก้ว ผู้รับบทเป็นโกษาธิบดีเหล็กสิบโทธีรนพศรีสะอาดจากปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษครับ ผู้รับบทเป็นคอนสแตนตินฟอลคอนเสียงปรบมือให้กับคุณฟุกธนเศรษฐ์กมลสิทธิ์วรกุลจากแบรนด์กู๊ดเทสครับ ผู้รับบทเป็นมารีเดกิมาเสียงปรบมือให้กับสิบโทหญิงชมพูนุชเกินเอี่ยมจากมณฑลทหารบกที่ 13รวมไปถึงทีมเบื้องหลังของเราครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสวยๆอิสรานาฏศิลป์ไทย และทีม backstage เบื้องหลังทั้งหมดเสียงปรบมือให้กับพี่ๆพนักงานเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองเขาสามยอด และการแสดงชุด King.Narai มหาราชแห่งแผ่นดินครั้งนี้จัดการแสดงโดยเทศบาลเมืองเขาสามยอดโดยการนำของท่านดร.สายใจเลิศวิริยประภานายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดผู้อำนวยการสร้างการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการในครั้งนี้ครับ โอ้โหสุดยอดครับผ่านมาการเตรียมงานมากกว่า 6 เดือนการซ้อมสถานที่จริงเกือบ1 เดือนวันนี้สำเร็จลุล่วงงดงามรวมไปถึงขอบคุณทุกการตอบรับของผู้ชมในปีนี้ที่มีต่อการแสดงของเราดีมากๆในช่วงนี้นะครับเรียนเชิญทีมภูษาผ้าลายอย่างร่วมบันทึกภาพกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอดจากนั้นจะได้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติและนักท่องเที่ยวร่วมบันทึกภาพในรอบสุดท้ายท้ายสุดของการจัดงานนะครับขอบพระคุณภูษาผ้าลายอย่างด้วยนะครับสำหรับนิทรรศการที่จัดแสดงบริเวณบ้านไทยวิถีไทยในปีนี้นะครับกับการร่วมงานกับทางเทศบาลเมืองเขาสามยอดนะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่รับชมหลายๆท่านที่ร่วมกันโปรโมทการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโดยเฉพาะการแสดงของเราครับ สุดท้ายจริงๆแล้วครับเสียงปรบมือรัวดังๆให้กับทุกคนทุกฝ่าย แล้ว และก็ที่สำคัญนะครับขอบคุณทีม mapping สวยๆจากทีมพี่เล็กด้วยอยู่ด้านบน control ทั้งหมดเลยนะครับ รวมไปถึงทีมงานแสงเสียงทุกท่านที่อยู่ control ด้านบนอยู่กับเรามายาวนานแล้วก็พี่ปอนด้วยนะครับผู้ช่วยพี่นายแล้วก็อาทิตย์เสียงปรบมือให้กับอาทิตย์ลูกชายฟอลคอนของเราหน่อยสิครับ สุดยอดมากๆเลยขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่ร่วมกันประชาสัมพันธ์การจัดงานครั้งนี้จนเป็นกระแสให้กับการแสดงของเราได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้เรียนเชิญทุกท่านร่วมบันทึกภาพกับนักแสดงในรอบสุดท้ายได้เลยนะครับมันเชื่อว่าใครที่เป็น FC มีแฟนคลับอยากจะมอบของอะไรให้กับนักแสดงช่วงนี้เชิญได้เลยในรอบสุดท้ายนี้นะครับ โอ้โห โอ้มาแล้วด้านนี้มี FC มาด้วยนะฮะ เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับในรอบสุดท้ายท้ายสุดช่วงนี้ใครที่อยากจะมอบของต่างๆให้กับทั้งผู้กำกับนักแสดงของเราผู้สร้างมันเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนอยากจะร่วมส่งกำลังใจกันนะครับ